สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สวนธงชัยสวนสมรมนะคะ เจี๊ยบกับชัยจะพามาดูขั้นตอนในการจัดระเบียบมะละกอนะคะ เพื่อส่งออกต่างประเทศนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแพ็คลงตะกร้านะคะ เพื่อที่จะไปส่งยังโรงแพ็คเพื่อทำการแพคเกจจิ้งนะคะ ถามว่าพอไปถึงโรงแพ็คเขาจะแพ็คยังไงนะคะมะละกอ1ลูกแบบนี้นะคะ เขาจะใช้ เขาเรียกอะไรอะพลาสติกนะคะซีลหุ้มทั้งลูกเลยนะคะ แล้วก็ติดโลโก้แบรนด์ติดราคานะคะ แบบนี้นะคะ สงวนราคาเมื่อไปถึงปลายทางสหภาพยุโรปนะคะ อยู่ที่ 300-400 บาทต่อ1ลูกนะคะ แต่ที่เราทำก่อนการส่งนะคะ เราจะทำการคัดแยกไซส์ก่อนนะคะ ถามว่าคัดแยกเพื่ออะไร อันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเรา เราไม่ทราบนะคะ บอกตรงๆ แต่ว่าเราต้องคัดแยกให้บริษัทนะคะ เป็น3เกรด 3 ไซส์แบบนี้นะคะ ก็คือไซส์ S นะคะ ไซส์ S ความน้ำหนักอยู่ที่ 4 ขีดครึ่ง
450 กรัมถึง 600เนี่ยชั่งให้ดูเลยเนี่ย450
450 กรัมถึง 600 กรัมนะคะ
กรัมถึง 600 นะครับ อันนี้อยู่ที่ 548 42 นะครับ
นะคะ
อันนี้คือตก นี่คือไซส์ S
ไซส์ S นะคะต่อไปเป็นไซส์
ไซส์ M
M นะคะ
ไซส์ M อยู่ที่ 601 กรัมถึง 700 กรัม
นี่นะคะ
นะครับ
อันนี้ไซส์ M นะคะ
M L ก็จะอยู่ใช้ที่ 701 กรัมถึง 800 นะครับ บวกลบได้นิดหน่อยขึ้น 800 ได้นิดๆนะครับ
นี่นะคะ ก็จะเป็น3ไซส์แบบนี้นะคะ เห็นความต่างไหมคะ เป็น3ไซส์แบบนี้นะคะ นี่นะคะ S M L นะคะ
อันนี้ไม่ต้องไปล้างมันนะครับ ก็แค่เช็ดอันนี้มาจากสวนนะครับ เนี่ยเราไม่ต้องเช็ดกว่านี้ละเพราะว่าสวยอยู่แล้ว
มะละกอนี้เป็นมะละกอ สายพันธุ์แขกนวลนะคะ แขกนวลดำเนินนะคะ ใช้ ทั่วๆไปก็คือเป็นมะละกอเพื่อไปทำส้มตำนะคะ ใครจะไปทำอย่างอื่นไม่ทราบนะคะ แต่อันนี้หลักทั่วไปที่ส่งออกนะคะ ก็ไป ทำส้มตำนะคะ ถามว่าแล้วใครจะกินเมืองนอก ก็หลักๆเลยนะคะ เท่าที่ทราบก็จะเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศนั่นแหละค่ะนะคะ จะกินนะคะ อันนี้คือวิธีการที่เราแพ็คจากสวนนะคะทำแบบนี้นะคะ
จะแพ็คนะครับ เบื้องต้น
ใช้การบุกรุกระดาษในตะกร้านะคะ เพื่อนะคะกันแผลกันรอยนะคะ ส่งไปก็คือเหมือนนางงามนะคะ คัดไซส์คัดเกรด แล้วก็ต้องคัดคุณภาพนะคะ ความสวยงามนะคะ มะละกอที่ส่งไปก็คือมาตรฐาน GAP นะคะ แล้วก็เป็น non GMO นะคะ ก็คือไม่ได้เป็นมะละกอ
ทำนะ
GMO นะคะ
ปลายทาง
ไม่ได้ตัดต่อทางพันธุกรรมนะคะ
สหภาพยุโรป นี่ครับ
นี่นะ
นี่จะสาธิตการแพ็คให้ดูนะครับ เพราะว่าวันนี้ยังมีนวดครับ ประมาณ 25 ตะกร้านะครับวันนี้ เดี๋ยวไม่ทัน ส่งนะครับ เพราะเนี่ยเราจะแพ็คให้เพื่อนๆดูว่ามันไม่ได้ยากครับ มันง่ายเนี่ยครับ อันนี้คือผมชั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกลูกผ่านการชั่งด้วยมือมาแล้วเนี่ยครับ700กว่า
จะบอกว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในละแวกหนองกระทุ่มกำแพงแสนนะคะไม่ไกลจากเรามากนักแล้วมีความสามารถที่มาส่งเราได้นะคะ เราก็รับเป็นเครือข่ายส่งร่วมไปกับเราได้นะคะไม่มีปัญหานะคะถ้าจะส่งไปร่วมกับเราสงวนราคาก็ประกันราคาให้เลยนะคะ
8
8 บาทถึง9 บาทนะคะแล้วแต่ความยากง่ายของการเก็บเกี่ยวนะคะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขอันนี้คือต้องคุยกันนะคะราคาจะไม่เท่ากันแต่ว่ารับรองได้เลยว่า8 ถึง 9 บาทไม่มีการต่ำไปกว่านี้นะคะ นะคะถ้าใครจะมาแบบสนใจที่จะแบบว่าเอ้ย ส่งไปกับเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยสนใจอยากจะทำบ้านต้องทำยังไง ทักติดต่อมาคุยกันได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะแลกเปลี่ยนประสบการณ์การปลูกมะละกอกันก็ได้นะคะถึงจะไม่ส่งนะคะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกมะละกอได้ค่ะยินดีให้คำปรึกษานะคะ ถึงจะไม่ปลูกส่งกับเราก็ไม่มีปัญหาคุยกันได้นะคะ นะคะก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้เราจะใส่ได้ไม่
ขั้นสุดท้ายนะคะ เราจะใส่โดยที่จะต้องแบบเดี๋ยวเวลาเอาเหล็กลงเพื่อจะซ้อนนี่นะคะเขาจะมีเหล็กของตะกร้าเป็นแบบนี้ค่ะเอาเหล็กลงแบบนี้ปุ๊บเพื่อจะซ้อนตะกร้าต่อไปจะต้องไม่ทับลูกนะคะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเป็นแผลนะคะที่ลูกนะคะ
นี่ครับ เราจะใส่ให้ได้มากที่สุด ให้คุ้มค่าขนส่งด้วย
แพ็คหนึ่งก็ได้ประมาณ10 กว่ากิโลต่อตะกร้านะคะ
ไม่โดนละ
นะคะ
เนี่ยครับ
ก็จะแพ็คใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ
เนี่ยเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้
ปิดตะกร้าแบบนี้เรียบร้อยนะคะอย่างที่บอกอันนี้ก็คือจะนำเข้าไป
เสร็จแล้ว
นะคะก็ใส่ตะกร้าแบบนี้แพ็คแบบนี้นะคะนำเข้าไปที่โรงแพ็คนะคะที่มีมาตรฐาน GMP HACCP อะไรพวกนี้คือเขาจะไปคุมอีกทีนึงนะคะส่วนที่ออกไปจากสวนจากแปลงหน้างานนะคะก็คือเป็นมาตรฐาน GAP แล้วก็ Non GMO นะคะ
กิโลเนี่ยเราซื้อมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการ ชั่งตวงนะครับเพื่อให้มันมีความแม่นยำนะครับ เนี่ยครับแม่นยำมากเป็นดิจิตอลเลย
เพราะว่าถ้าเราใช้กิโลชั่งทั่วไปกิโลแบบอย่างนี้นะคะก็คือ คุมน้ำหนักไม่ได้นะคะมันจะดูยากแต่ถ้าเป็นดิจิตอลแบบนี้ปุ๊บก็คือคุมน้ำหนักได้เลยนะคะอันนี้ก็คือพามาดูกระบวนการ
เนี่ย พร้อมไปนะครับอันนี้พร้อมขึ้นรถ
ขั้นตอน
ก็ไปได้เลย
นะคะ คือเสร็จ1ตะกร้านะคะอันนี้
เนี่ยหนึ่งตะกร้า นะครับ
นี่ก็คือ นะคะกระบวนการวิธีการนะคะแล้วอีกอย่างนึงนะคะส่งผ่านมาตรฐาน GAP ก็คือต้องบอกเพื่อนๆว่า ตะกร้าทุกอย่างนะคะจะต้องไม่วางบนพื้นดินนะคะเป็นพื้นที่กวาดสะอาดเรียบร้อยเป็นพื้นปูนนะคะเป็นพื้นปูนอย่างที่เห็นแบบนี้นะคะ
อันนี้ของเราเป็นพื้นที่สะอาดอยู่แล้วครับ
เป็นพื้นปูนที่เห็นแบบนี้นะคะ
เนี่ยแล้วก็จะซ้อนอย่างเงี้ยพอไปปุ๊บมันจะซ้อนขึ้นไป
จะไม่วางผลผลิตบนพื้นดินนะคะ นี่นะคะ ตามมาตรฐานนะคะ นะคะ วันนี้ก็พามาดู กระบวนการขั้นตอนการแพ็คมะละกอเพื่อส่ง
ตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ
แล้วก็เนี่ยครับให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยวันนี้รอบที่ส่ง
อันนี้ก็คือมีอีกที่รออยู่นะคะ อันนี้เป็นที่ยังไม่ได้แพ็คลงตะกร้านะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ วันนี้20 กว่าตะกร้า
ยังไม่ได้แพ็คลงตะกร้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือคัดไซส์คัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เหลือแค่บรรจุลงตะกร้านะคะ เพื่อเข้าโรงแพ็คไปซีลลูกต่อลูกอย่างที่บอกเลยนะคะ ลูกต่อลูกนะคะ ปลายทางย้ำนะคะ สงวนราคาปลายทางนะคะ 300-400 บาทนะคะ เป็นอะไรที่แพงมากนะคะ เมื่อไปถึงสหภาพยุโรปแล้วนะคะมะละกอเนี่ย แต่ว่าทำไงได้เท่าที่คุยกับ เครือข่ายนะคะ หลายๆคนอย่างยกตัวอย่างนะคะ เยนีสวีเดนหลายๆท่านอาจจะรู้จักนะคะ คือการันตีบอกเลยนะคะมะละกอไทยอร่อยที่สุดในโลกนะคะ ที่ไหนก็ไม่อร่อยสู้เมืองไทยนะคะ เพื่อนๆบอกเลยนะคะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นอาชีพด้านเกษตรกรนะคะ
มีอีกหลายตัวนะครับนอกจากมะละกอถ้าสนใจผักบ้านๆนะครับ
ค่ะ นี่นะคะเป็นการ อันนี้เป็นอาชีพหนึ่งอย่างที่บอกนะคะ ในการทำการเกษตรก็คือปลูกมะละกอแขกนวลนะคะ เพื่อส่งขายเป็นมะละกอดิบไปยังสหภาพยุโรปนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะนี่คุณธงชัยก็
เนี่ยครับ
ทำการแพ็คตะกร้าต่อไปนะคะ
ง่ายๆ ผมทำได้ใครก็ทำได้
แพ็คบรรจุตะกร้าต่อไปนะคะ นี่นะคะ ก็แพ็คเหมือนเดิมค่ะ ทีละชั้นทีละชั้นแบบนี้นะคะ แพ็คแบบนี้นะคะ
มันจะพอดีครับมันจะพอดี
นี่นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจและเข้ามาติดตามนะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อยากให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะคะ นอกจากเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เราด้วยแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามที่เพจธงชัยสวนสมรมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราติดตามการทำงานของเราแต่ละกิจกรรมนะคะ ที่เอามาแชร์แลกเปลี่ยนด้านการเกษตรกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเรามาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ